โอมิครอนมีบทบาทร้ายแรงต่ำกว่าเดลต้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติดง่ายกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่เมื่อติดแล้วเนี่ยโอกาสที่จะต้องเข้าโรงพยาบาลหรือเจ็บสาหัสเนี่ยต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย โอมิครอนหรือโคโรนาไวรัสเนี่ยกำลังจะกลายพันธุ์เพื่อให้อยู่กับเราได้เราอยู่กับมันได้โดยการที่ไม่ต้องบาดเจ็บสาหัสแล้วเรื่องสุดท้ายที่พูดวันนี้นะครับคือเรื่องโอมิครอนนะอีกทีหนึ่งนะ วันนี้นะครับข่าวดีข่าวดี จาก Imperial College ที่ลอนดอนจากการที่เขาวิจัย โรคโอมิครอนที่อังกฤษนะครับเป็นประเทศที่กำลังติดโรคระบาดโอมิครอนที่ค่อนข้างสูงฟังกันดีๆแชร์กันหน่อยครับ วิจัยออกมาหลังจากทำวิจัยออกมาได้ เกือบเดือนหนึ่งแล้ว ชัดเจนมากโอมิครอน มีบทบาทร้ายแรง ต่ำกว่าเดลต้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติดติดง่ายกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่เมื่อ ติดแล้วเนี่ยโอกาสที่จะต้องเข้าโรงพยาบาลหรือเจ็บสาหัสเนี่ย ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้เป็นข่าวดีมากนะครับถ้าเราตามวิทยาศาสตร์นะก็แปลว่าอะไร แปลว่าโอมิครอนเนี่ยจะมา แทนเดลต้า ที่ทำให้คนเวลาติดแล้วเข้าโรงพยาบาลเจ็บสาหัส แต่โอมิครอนถ้าเป็นโรค กลายพันธุ์ของโคโรนาไวรัส ที่จะนะครับมาแซงหน้าเดลต้าเนี่ยแปลว่าอะไรครับเราควรจะหายใจ ด้วย ความสบายใจแล้ว ก็แปลว่า โอมิครอนหรือโคโรนาไวรัสเนี่ยกำลังจะกลายพันธุ์ นะครับ เพื่อให้อยู่กับเราได้เราอยู่กับมันได้ โดยการที่ไม่ต้องบาดเจ็บสาหัสแล้วถ้าไม่เชื่อผมนะเข้าไปเช็คในข่าวได้นะครับ Bloomberg ซี เอ็น เอ็น นะ Daily Mail ที่อังกฤษนะ ก็ฝากไว้อย่างนะครับอยากให้รัฐบาลเองเราเองเนี่ยไม่ตื่นตระหนกไม่กลัวกันซะจน ทำอะไรไม่ได้เลย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราควรจะการ์ดตกหรือไม่ระมัดระวัง นะครับปีใหม่เนี้ยนะออกไปงานออกไปนู่นไปนี่เนี่ย ก็ออกไปด้วยความระมัดระวังระมัดระวัง นะครับ ออกไปด้วยการใส่หน้ากาก ออกไปด้วยการล้างมือออกไปการ social distancing กินเหล้าก็มีสติหน่อย เที่ยวก็มีสติหน่อย นะครับชีวิตทุกชีวิต นะครับของคนไทยมีความหมาย ชีวิตทุกชีวิตของคนไทยมีความหมาย ชีวิตของคุณมีความหมายสำหรับผม นะครับก็ฝากทุกคนไว้นะครับ Merry Christmas อีกทีนะครับอย่าลืมนะครับ ไม่ต้องรอของขวัญจากซานตาคลอสนะครับ ตัดสินใจให้ของขวัญกับตัวเองเลย ก็คือการรักตัวเอง การให้เกียรติตัวเอง การที่ไม่ว่าตัวเองการที่ไม่โทษตัวเอง เรารู้เลยครับ ว่าของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับคุณเนี่ยก็ตัวคนเองสวัสดีครับ
Drop.